ณดินแดนลึกลับแห่งหนึ่ง ได้มีปีศาจหลุดออกมา ทันใดนั้น ก็มีผู้คุมปีศาจโผล่ออกมา เพื่อจะตามล่าหาปีศาจตัวนั้น ได้ข่าวมาว่าปีศาจตัวนั้น ชื่อปีศาจหน้านิ่ง เดินต่อไป เดินต่อไป เพื่อจะไปตามหา และแล้วก็เจอ ปีศาจหน้านิ่ง
ตกใจหมดเลย
เกิดการต่อสู้ระหว่างผู้คุมปีศาจและปีศาจหน้านิ่งครับ
ชุง
หน้านิ่งจริงๆด้วยหน้าเขาไม่ยิ้มเลยตาเขาจะมองเห็นหรือไม่อันนี้เราไม่รู้เพราะหน้ากากปิดตาเขาไว้โอ้โหต่อสู้
ตัวนี้ ดาบข้าสู้เจ้าไม่ได้ ข้าต้องไปเปลี่ยนอาวุธ
เปลี่ยนอาวุธโอ้โหโอ้โหโอ้โห เปลี่ยนอาวุธเอาอะไรมาสู้ดี
เจอขวานพิฆาต
ยาวๆอย่างนี้แหละสูสีกันสูสี โอ้โห โอ้โหโดนฟันไปที่ขาแล้วเป็นไงโอ้เหมือนจะเจ็บเหมือนจะเจ็บขาไอ้อะไรเป็นไร ท่าอะไรเมื่อกี้ท่าอะไร อ๋อปล่อยพลัง โอ้โหปล่อยพลังเมื่อกี้ปล่อยพลังอะครับ
พลังเขา
เมื่อกี้มีพลังออกมาจากเขาสีแดงๆของปีศาจเหรอ โอ้ถ้าไม่ตายของปีศาจหน้านิ่งนี่หลายกาจมาก โหนี่ถ้าไม่ตายเหรอครับ
ขวานพิฆาต
ขวานพิฆาต อ้าว ขวานหล่นไปแล้ว ปีศาจหน้านิ่งโดนอุ้ม ปีศาจหน้านิ่ง เฮ้ยได้ยินเสียงปีศาจหัวเราะ ปีศาจเด็กนี่
ใครนี่
จับจักกะจีเลย
มันใกล้จะตายแล้วข้าต้องไปเอาอาวุธสำคัญ
โอ้ยใกล้จะตายแล้วเหรอ โอ้อันนี้อะไรครับอันนี้เรียกว่าอะไรครับ
สามงามของผู้คุมปีศาจข้าต้องพยายามถอดหน้าของมันออกให้ได้
อ๋อต้องถอดหน้ากากด้วยเหรอ
อะไรอะ
อ่ะ
เฮ้ย ชุบ
โอ้โหการต่อสู้เริ่มดุเดือดอ้าวโยนทิ้งแล้วโยนอาวุธทิ้งแล้ว โอ้ยเริ่มดุเดือดครับ โอ้วิ่งหนีครับ ปีศาจเด็กปีศาจเด็ก
สายสู้พลังจะออกสามงามของข้าไม่ได้
ดูสิเอ้าล้มล้มล้ม
แทง
ถอดหน้ากากแล้วครับถอดหน้ากากแล้วครับ
ปีศาจจอศูนย์ ปีศาจตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
พลังอยู่ที่หน้ากากนี้เอง
พอถอดหน้ากากนี่ตายเลย
เจ้าหน้ากากนี้วายร้ายมาก
เอ้ยอย่าใส่ดิถอดออกมาอย่าใส่
ข้าต้องเอามันไปทำลายลงไปในบ่อ น้ำ
ภารกิจของผู้คุมปีศาจก็ได้เสร็จสิ้นแล้ว ผู้คุมปีศาจก็เดินทางกลับไปยังโลกของตัวเอง ทิ้งไว้แต่เพียงปีศาจหน้านิ่ง ที่อยู่ในโลกลึกลับต่อไป